สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนพอๆกับช่องพ่อแม่หมกดา Channel กับพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้แกงหน่อไม้ดองพี่น้อง ฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องใส่บวบมื้อนี้ ใส่บวบหอมแล้วใส่ซี่โครง มา แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ผักแกมพี่น้องบ่มีหยังหลายนี่ผักกันจ้องมาแซ่บๆนำกัน ว่าอยู่ทั้งไกลทั้งไกลต่างประเทศและนอกประเทศพี่น้องประเทศไทยและประเทศลาวเนาะมา ฮ้อนๆโอ้ยอายออกทวนๆพี่น้อง มา ขอแต่หุบก่อน แกงหน่อไม้ดองพี่น้องมื้อนี้หน่อไม้สดเอาสิอุ้ย หน่อไม้สด หายากหน้านี่มีแต่หน่อไม้ดองส่วนนี้เนาะ อืม อืม ฮ้อนๆเลย อืม ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยโหไอออกทวนๆว้า เว้ยโอ้จะถาจนติ่ง อุ๊ อืม อืม ฮ้อน อืม กินขึ้นยากพี่น้องเอ้ย ขึ้นยากส่วนฮ้อนๆ อืม หมดกินเฮิงแหละตั้งแต่ปีใหม่ มา เป่าก่อน ฮ้อน อืมอืม อืม ฮ้อน อ่า อืม อืม มีอย่างเดียว ไปตลาดมา เริ่มซื้อพี่น้องเอ้ยซื้อแต่ผักอันนี้มากินกับ ผักกันจอง อืม อืม ผักอันนี้ฮัน ลวกกินกับแซ่บ กินกับตำกินกับอันนั้นตำนมจีนเนาะทุกคนเนาะ อืม แต่วงไทยมา กินกับตำนมจีนพี่น้อง ก็แซ่บนี่ครับลวกใส่ แต่ว่ากินดิบมันอยาก ฝืนๆอยู่แล้วผม แซ่บคนละแบบเนาะแล้วแต่ผู้มัก มา อืม อืม แซ่บ อืม ไม่แห้ง ซดน้ำมันห่อน ซดน้ำมันห่อน ขึ้นมาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆมา มา อืม อืม ใส่กระดูกหมู อืม อืม กระดูกหมูนำพี่น้อง อืมเปื่อยครับ กระดูกต้มไว้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง มันก็เปื่อยเนาะ ขึ้นไว้ตอนมาพักตอนขึ้นพักตอนสิบเอ็ดโมงเด้อ อืม อืม ลืมบอกไปพี่น้องอืม ใส่มะอื้อนำ มะอื้อก็ใส่มันนี่ บวมหอม อืม ว่าสิเอาหน่อไม้สดมาแกงแหละ บ่มีพี่น้องเอ้ย มีแต่ หน่อไม้ดองนี่แหละอืม ไม้ดองก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง มา แกงเองแซ่บเอง อืม อืม เวลากินดิบมันอยาก ออกขมๆนิดๆลวกแซ่บกว่า ถ้าลวกก็แซ่บกว่าพี่น้อง แต่ว่านี้กินดิบก็แซ่บคนละแบบแต่ละคนมักเนาะ แต่ว่าคอยทำมักลวก เดี๋ยวผมมีเวลาลวกมึง เวลาลวกผมมีก็เลยเอามากินเลย มา อืม อืม มันคงเปื่อยๆ อืม จะเปื่อยบ่เปื่อยพี่น้องบี้ก็จะออก บี้ก็จะลด อืม เปื่อยครับ นี่เป็นซี่โครง ซี่โครงหมูเดี๋ยวตัวนี้ก็ มีมีซี่โครงกับเล้ง คือกระดูกหมูแหละเอาง่ายๆกันดิ เอาแบบภาษาบ้านเฮากับกระดูกหมูแหละ กับซี่โครง ซี่โครงหมู ได้ยินบ่พี่น้องเสียงรถ หอคอยมันอยู่ไกลไกลทาง แต่ว่าทางน้อย มันทางใหญ่ โอ้ยผักบุ้งก็ได้ อืมยังว่าอยู่ใน อืม โอ้ย เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อืม บังอึ มา อืมอืม บักอึ แม่นมัน อืม อันนี้เป็นเห็ดอุริจิ เห็ดอันนี้หนึ่งกระแซบแกงกระแซบ ส่งมาจากต่างประเทศ ประเทศจีนป่ะ มา อืม อืม มา อืม อืม เว้ย อันนี้เปื่อยคัก เปื่อยแห้งไปอ่อน อืม อืม จานกระลุด เปื่อยแห้ง ยังห่อนอยู่โอ้ยแต่เฮิงล่ะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะบ่ว่าทาง Facebook และทาง YouTube เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่